สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Samsung Galaxy A33 5G มือถือฮอตฮิตเก่งทุกฟังก์ชัน รุ่นนี้นะครับงานกล้องงานวิดีโอเนี่ยมีระบบกันสั่นแบบ OIS มาให้ใช้งานอีกต่างหาก มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นจะอยู่ที่ IP67 นะครับในราคาเพียงแค่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเอง และถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้จบนะครับ ชื่นชอบ Samsung Galaxy A33 5G ตัวนี้ แต่ไม่มีเงินก้อนสามารถผ่อนได้นะ ผ่อนเดือนละ 800 บาท 0% นาน 15 เดือนได้อีกด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe กับช่องผมด้วยละกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันได้เลยครับ เรื่องแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลมาดูกันที่การถ่ายแบบปกติกันก่อนเลย การถ่ายแบบปกติเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเราสามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้ด้วยนะครับแถมยังปรับค่าความเนียนของผิวเนี่ยได้ถึง 8 ระดับ ซึ่งโทนสีโทนแสงนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมชอบมากๆเลยนะจะเป็นออกแนวธรรมชาติธรรมชาติตามสไตล์ซัมซุงเลยครับส่วนการถ่ายแบบ Portrait หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าการถ่ายแบบนี้ยังสามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้อีกด้วย การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังก็ตัดได้อย่างเนียนตาเลยนะครับมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัว 4 เลน เรียกได้เลยว่าครบทุกระยะกันเลยทีเดียวกล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับมีเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซลมี macro อีก 5 ล้านพิกเซลและมีเลนส์ depth อีก 2 ล้านพิกเซลมาดูกันที่การถ่ายด้วยโหมดอาหารกันก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมถือว่าการถ่ายด้วยโหมดอาหารเนี่ยสีสันนะครับเหมือนจริงมากๆสีไม่สดจนเกินไปไม่จืดจนเกินไปเห็นแล้วแบบดูแล้วน่ากินจริงๆส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายในคาเฟ่หรือว่าจะเป็นการถ่ายบรรยากาศด้านนอกก็ให้รายละเอียดความคมชัดและสีสันที่ดีมากๆมาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยโหมดบุคคลกันบ้างนะครับการถ่ายแบบปกติกันก่อนเลยผมชอบตรงที่ว่าโทนสีโทนแสงของเขาเนี่ยจะเป็นออกแนวธรรมชาติธรรมชาติตามสไตล์ซัมซุงนะครับผิวหน้าก็สามารถเกลี่ยได้อย่างเรียบเนียนเลยตัวนี้ผมว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะแล้วก็ในเรื่องของความคมชัดนะครับชัดทั้งตัวแบบ ชัดทั้งฉากด้านหลัง อันนี้รู้สึกประทับใจมากๆ ส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ โอ้โหทุกคน การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังนี่คือเนียนตามากๆ เนียนกริบมากๆ แถมเรายังสามารถที่จะแก้ไขค่า bokeh ด้านหลังด้วยนะครับ bokeh ด้านหลังปกติจะเป็นวงกลมใช่ไหมเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจบ้าง หูกระต่ายบ้าง ดวงดาวบ้าง สามารถปรับได้ตามใจตัวเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของโทนสีโทนแสงเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นโทนสีโทนแสงแบบสไตล์ธรรมชาติธรรมชาติครับ มาดูกันที่เลนส์วายกันบ้างนะครับ เลนส์วายเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มุมมองกว้างถึง 123 องศาเลยนะ ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยผมถือว่าสอบผ่านเลยทุกคน ความคมชัดเนี่ยถือว่าทำได้ใกล้เคียงกับกล้องหลักเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทนสีโทนแสง แถมยังได้มุมมองกว้างๆอีกด้วยมาดูกันที่เลนส์ macro กันบ้างทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับ ระยะโฟกัสเนี่ยจะอยู่ที่ 3-5 เซนติเมตรนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ใครจะเอาไปใช้ถ่ายพวกเหรียญถ่ายพระอะไรแบบนี้เหมาะเจาะเลย เพราะว่าในเรื่องของความคมชัดชัดมากนะครับ ผมไป test มาจะเป็นถ่ายพวกข้าว พวกกุ้งอะไรแบบนี้เนาะ เห็นได้เลยว่าการโฟกัสระยะใกล้เนี่ยรุ่นนี้ทำได้ดีจริงๆครับ ส่วนการถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนเนี่ยรุ่นนี้เด่นมากๆนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งกล้องหลักและกล้องวายเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีทั้ง2เลนเลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันทำได้ดีทั้งคู่ มาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้อัดได้ทั้งหมดเนี่ย4ความละเอียดนะครับ ตัวแรกเลยจะเป็น 4K 30 frame rate 1080p 60 frame rate 1080p 30 frame rate และ 720p 30 frame rate นะครับ รุ่นนี้มีระบบกันสั่นแบบ OIS มาให้ใช้งานด้วยนะครับซึ่งระบบกันสั่นแบบ OIS เนี่ยจะสามารถใช้ได้ที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate ใครอยากได้วิดีโอนิ่งๆ เดินแล้วไม่มีอาการสั่นเนี่ย โอ้โห สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจเลยนั่นก็คือการถ่ายแบบ 1080p 30 frame rate แบบไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ ขนาดไม่เปิดกันสั่นเนี่ยวิดีโอยังถือว่าทำได้ใกล้เคียงกับการเปิด OIS เลยนะ จุดเด่นของเขานั่นก็คือระหว่างการถ่ายด้วยกล้องหลังเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นเลนส์วายได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหยุดวิดีโอเลยนะครับ สามารถสลับมุมมองได้ และสำคัญนะครับ เปลี่ยนจากกล้องหลักมาเป็นกล้องวาย เปลี่ยนจากกล้องวายมาเป็นกล้องหน้าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเสียงไมค์นี่คือชัดเจนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถสลับเลนได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่คือระยะที่กลางสุดแขน ประมาณนี้เนาะ กลางสุดแขนเนี่ย อาจจะแคบสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ ในเรื่องของความนิ่งก็ดูได้เลยนะครับ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็นของ Exynos 1280 ในเรื่องของความเร็วความแรงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ จัดเต็มอย่างแน่นอน และที่สำคัญเลยนะครับชิปเซ็ตตัวนี้ประหยัดพลังงานดีมากๆ สถาปัตยกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ 5 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะสำหรับใครที่เป็นสายเกมนะครับ วันนี้ผมทดสอบมาให้ 2 เกมนะครับ เรามาดูกันที่เกม ROV กันก่อนเลยมาดูกันที่การตั้งค่ากราฟิกกันหน่อยนะครับ ภาพ HD ผมปรับมาที่สูงมากนะครับ การแสดงผลเนี่ยผมเลือกที่ระดับสูง Particle อยู่ที่สูงมากนะครับ การตั้งค่าสนามรบเนี่ยเป็นแบบสูงหรือว่าการเปิดแบบ 60 frame rate นั่นเอง ซึ่งจากการที่เราลองเล่นมาสักประมาณ 40-50 นาทีนะครับ สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับ ถึงแม้ว่าจะบันทึกหน้าจอไปด้วยนะ ช่วงชุลมุนหรือว่าช่วงเข้าตีเนี่ย frame rate จะร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 55-56 ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ frame rate มันนิ่งมากกว่านี้แล้วก็ปิดตัวบันทึกหน้าจอไปได้เลย จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ลื่นและ frame rate ไม่ร่วงลงมาประมาณ 55 ได้เลยนะ ส่วนเกม Free Fire นะครับกราฟิกผมเลือกมาที่ระดับสูงนะครับความคมชัดระดับสูง ผมเลือกมาที่ขั้นสูงนะ frame rate สูงเนี่ยผมเลือกที่ขั้นสูงตัวนี้บันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับสำหรับเกม Free Fire เนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายๆเลยครับเวลาที่เดินวิ่ง pan กระโดดก็ให้ภาพที่ลื่นไหลมากๆ ตอบโจทย์ได้ดีอีกเช่นเดียวกัน มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้panel ของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ Super AMOLED นะครับสีสันความสดใสความสว่างนี่คือไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนดีมากๆ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 6.4 นิ้วนะครับถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีนะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วย ส่วนความละเอียดของหน้าจอนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด FHD Plus นะครับสามารถตอบโจทย์ให้กับสายคอนเทนต์ได้อย่างแน่นอน เวลาดู YouTube เนี่ยหน้าจอที่สีสดๆแบบนี้มันให้อรรถรสที่ดีมากๆ ในส่วนของการดู Netflix นะครับโอ้โหตอบโจทย์อีกแล้วทุกคนรุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด L3 นะครับหรือว่าความละเอียด HD นั่นเองนะจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของสีสันหน้าจอนะฮะที่ใช้ panel ของ Super AMOLED นี่แหละ เวลาที่แสดงส่วนที่เป็นสีดำหรือว่าฉากที่มืดมากๆเนี่ยสามารถแบบดูได้แบบมืดสนิทตาจริงๆ ส่วนใครที่เป็นสายโซเชียลนะครับชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ยอัตรา refresh rate ของหน้าจอจะอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหเวลาที่ไถหน้าจอนะฮะบอกได้เลยว่าลื่นและ smooth ดวงตามากๆส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับรุ่นนี้เขาก็มีฟังก์ชัน Eye Comfort Shield นะครับที่จะเข้ามาช่วยลดแสงสีฟ้าให้น้อยกว่า 2.5% ได้อีกด้วยได้รับมาตรฐานการรับรองจากสถาบัน SGS จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ หรือถ้าใครอยากจะถนอมสายตามากกว่านี้แล้วก็ทีมสีมืดก็มีมาให้ใช้งานนะครับ รับรองได้เลยว่าไม่มีอาการเมื่อยล้าทางสายตาอย่างแน่นอน ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่น 2 Facebook 2 Line อะไรแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เขาก็ยังมีฟังก์ชันโคลนแอปมาให้ใช้งานด้วยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าขั้นสูง ทุกคนเห็นไหมมีคำว่า Dual Messenger นะครับ ถ้าแอปไหนที่มันรองรับการใช้งาน2 Account ได้เนี่ย มันจะขึ้นมาให้เราติดตั้งเลย ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกัน ส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าคุณจะเล่น Facebook ด้านบน ดู YouTube ด้านล่างนะครับ ก็สามารถทำทั้ง2อย่างได้ไปพร้อมๆกันเลยครับ แถมเรายังบันทึกนะครับ หน้าจอที่เราดูบ่อยๆเนี่ยเอาไว้ที่แถบด้านข้างได้อีกด้วยนะครับ นี่ตัวนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการเรียกใช้งานการใช้งาน 2 หน้าจอได้ดีอีกด้วย และสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ รุ่นนี้สามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้ทุกแอปเลยนะ แต่ใช้การดู Netflix เนี่ยปกติแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้นะ แต่เราสามารถที่จะบังคับเปิดได้นะครับ โดยทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ และการตั้งค่าขั้นสูงเข้าไปที่คำว่า Lab นะครับ ทุกคนกดเปิดไปได้เลยนะฮะ มาดูกันที่เรื่องของ RAM กันบ้างทุกคนสำหรับรุ่นนี้ให้ RAM มาที่8 กิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM เนี่ยยังมีฟังก์ชัน RAM Plus มาให้เราใช้งานด้วย นั่นก็คือไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM นั่นเอง สามารถแปลงได้สูงสุดจะอยู่ที่8 กิกนะครับ รวมกับของเดิมอีก 8 เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกด้วยกัน ในส่วนของ ROM ให้มาที่ 128 กิกนะครับ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ ซึ่งวันนี้ก็รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 12 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน 4.1 นะครับในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ย รู้สึกได้เลยว่าแบรนด์ Samsung นี่คือเขาน่ารักจริงๆ ตอนนี้เป็น Android 12 ใช่ไหม Samsung เนี่ยเขาการันตีไว้เลยว่าอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้อย่างน้อย 3 เวอร์ชันนะครับ ตอนนี้เป็น Android 12 Android 13 Android 14 Android 15 เนี่ยคุณได้ไปต่อแน่ๆนะครับ รับรองได้เลยว่าการใช้งานระยะยาวนี่คือเหมาะเจาะนะครับ เครื่องของเราก็ไม่เก่าด้วย แถมยังมีการอัปเดตความปลอดภัยของตัวเครื่องให้อีก 5 ปีนะครับ นี่คือดูแลดีมากๆจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของศูนย์บริการนะครับ Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีศูนย์บริการเนี่ยครอบคลุมเกือบจะทั่วประเทศแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ต้องการหน่วย service นะครับ อยากจะเอาเครื่องไปตรวจเช็คเนี่ยสามารถไปศูนย์ Samsung แถวบ้านได้เลยครับ ในส่วนของ Wi-Fi รองรับได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกัน มาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัว A33 5G ตัวนี้ลำโพงเนี่ยมี 2 ตัวนะครับ ด้านล่าง 1 ตัว ด้านบนอีก 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือเราสามารถที่จะเปิดระบบเสียง Dolby S Mode ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องไปเสียบหูฟังนะครับ จะมีไอคอนคำว่า Dolby S Mode นะครับ กดเปิดไปได้เลยแบบนี้ให้เป็นแถบสีฟ้านะครับ เสร็จแล้วเราก็มาฟังเสียงกันหน่อย เสียงของเขาเป็นยังไงกันบ้าง
แต่หัวใจมันยังไม่ยอม
โอ้โห เสียง 2 ตัวนี่คือดีมากเลยนะ
ก็มันรัก
เบสถือว่าโอ้โหดีเลยครับ
ถึงแม้จะมีเพียง แค่หัวใจ
เสียงกลางเสียงคนร้องนี่คือใสและคมมาก
ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่าคำว่ารักจากคนนี้ คนอย่างฉันมัน
โอ้โหทุกคนเสียงลำโพงคือดีมากนะครับและถ้าหากว่าใครอยากจะได้อรรถรสที่ดีมากกว่านี้นะ ใช้หูฟังเถอะนะครับหูฟังเนี่ยอาจจะเป็นพวกหูฟัง True Wireless อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เปิดระบบเสียง Dolby S Mode เนี่ยจะทำให้เราได้รับประสบการณ์เสียงที่แบบว่ามีมิติเบสแน่นอะไรแบบนี้ได้อย่างแน่นอนครับโอเคทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว Samsung Galaxy A33 5G นะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อน่าใช้นะกับงบราคาประมาณหมื่นต้นๆนะครับถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับชื่นชอบเจ้าตัว A33 5G นะฮะแต่ไม่มีเงินก้อนไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่ารุ่นนี้สามารถผ่อนเพียงเดือนละ800 บาท 0% อีกด้วยนาน 15 เดือนนะครับช่องทางการจำหน่ายเนี่ยจะมีที่ Samsung Experience Shop นะครับ samsung.com และร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับสีที่มีวางจำหน่ายจะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับสีแรกเลยเนี่ยจะเป็นสี Awesome Blue นะครับส่วนสีที่2จะเป็น Awesome Black ส่วนสีที่3เนี่ยจะเป็น Awesome Peach นะครับเรียกได้เลยว่ามีตอบโจทย์ให้กับทุกวัยอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe นะครับผมฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านช่วยกด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ